จะเป็นอย่างไรถ้าเราต้องมาเอาชีวิตรอด 7 วันในโลกที่มีแต่ เล่นแมปผีแบบนี้ผมไม่มาคนเดียวอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครับผมเอาเพื่อนผมมาด้วย ซึ่งนั่นก็คือไอเพียวคนดีคนเดิมของเรานะครับ เอามันมาเป็นไม้กันผี หรือกูจะมากันผีให้มันอันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เริ่มวันแรกมาเราก็ทำการไปตัดไม้กันก่อนเลย เอาชีวิตรอด 7 วันนะ มึงต้องรอดจากผี 7 วันนะเพื่อน อันนี้คือ challenge
จะรอดหรือเปล่า
หลังจากที่พวกผมตัดไม้กันเสร็จพวกผมก็ได้วางแผนว่าเราจะไปหาหมู่บ้านกันเพื่ออยู่ในคืนนี้ ในระหว่างทางเนี่ยผมก็ได้ฆ่าแกะเพื่อหาอาหารระหว่างทางไปด้วย
เดี๋ยวมืดขึ้นมาแล้วจะอันตราย
เดี๋ยวกูเตรียมอาหารให้มึงเอง
ยังไงทาน
มึงขุดเลยเพื่อนเดี๋ยวกูเตรียมอาหารให้
จัดไป
เฮ้ยแกะมันลอกหลอนกูไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
แกะแล้ววะ
ไอ้เหี้ยอยู่ๆแกะมันก็เป็นอะไรไม่รู้ ยังไม่ทันถึงตอนกลางคืนผมก็โดนแกะหลอกแล้วครับ ตัวที่ผมเจอไปเมื่อกี้นะครับคือ The Mimic นั่นเอง ซึ่ง The Mimic ใน add-on นี้นะครับจะสามารถปลอมตัวเป็นม็อบได้เนี่ย3ตัวนั่นเอง ซึ่งเราเจอ1ตัวแล้ว
แกะกลายพันธุ์เหรอ
มันอยู่กลายพันธุ์นี้อ่ะตกใจเลยตกใจ หมูมันจะเป็นไหมวะกูตีดู
Add-on นี้ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยมั้งเนี่ยนอกจากเราสองคนแหละ
ใช่อย่างที่ไอ้เพียวพูดเลย add-on นี้ไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยครับ นอกจากพวกผม2คน พอถึงช่วงเย็นก็ได้มีหมอกแปลกๆ ฟุ้งกระจายไปทั่วผืนดินเลยครับ
เพื่อน เร็วสิ
ในขณะที่ผมกำลังวิ่งหาหมู่บ้านอยู่ ผมก็ได้เจอสิ่งอะไรแปลกๆนะครับ แต่ผมยังจะไม่วิ่งเข้าไปใกล้นะ เพราะว่ามันใกล้ตอนกลางคืนแล้ว เราต้องรีบหาหมู่บ้านกันก่อนใกล้ถึงแล้วเพื่อนใกล้ถึงแล้ว
ให้มึงดู
กดนอนทีนึงก่อนนะ จะได้ save ไว้ตรงหมู่บ้านเอ้ยมึงออกมารับกูหน่อยกูเจอซอมบี้ไอ้เหี้ยซอมบี้เด็กด้วย
เลือดขึ้นจอกูเพื่อน
กูเดินไม่ได้ กูวิ่งไม่ได้แล้ว
เพื่อนระวังนะเพื่อนอ้อมมาอ้อมมานู่นนู่นนู่นไปบ้านข้างล่างเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปบ้านข้างล่างดีกว่าวะ
ไป เอ้ย skeleton ยิงไอ้เหี้ยกูจะตายเพราะม็อบเนี่ย
อุ้ยบ้านนี้ไม่มีเตียงมีเตียงปะเซฟดิ
กูมีขนแกะอยู่3อันอะ
เป็นยังไงนอนได้แล้ว
โอเค
อ่ะเพื่อน นอนดิ เซฟไป อุ้ย
เหี้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย
มันมาทุบเตียงกูมันมาทุบเตียงกูอะไรวะ
เฮ้ย
มันไม่ให้เรานอนไอ้เหี้ยมั้นไม่ให้เรานอน
ไม่รู
ตัวที่ผมเจอไปเมื่อกี้นี้นะครับมีชื่อว่า The Unseen Dead หรือความตายที่มองไม่เห็นนะครับก็ตรงตัวเลยผีตัวนี้เนี่ยจะโผล่มาในตอนที่เราจะนอนนั่นเองในประวัติของเขานะครับบอกว่าผีตัวนี้เนี่ยเป็นนักเขียนด้วยเวลามันหายไปจะทิ้งป้ายเอาไว้เพื่อเฮ้ยมีป้ายอะไรอะแซดไอ้เหี้ยนี่มันเศร้า
เฮ้ยเพื่อน creeper
มันเศร้ามันเศร้ามันอาจจะเศร้าเพราะกูไปนอนเตียงก็ได้มั้งมันเลยมาปักไว้เนี่ย
ไม่รู้แต่กลัว creeper มากตอนนี้เพื่อน
เฮ้ยกูเจอ
เพื่อนเสียงอะไร
NPC กูเจอ NPC ปากโหวเจอ NPC ปากโหวไอ้เหี้ย
เพื่อนอย่า
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เพียวไอ้เพียวช่วยกูด้วย
มาเร็วๆดิ ดิเพื่อน
เออ
สวยอีมลอน
อุ้ยได้อย่างเยอะเลยกูนอน
อุ้ยมันขึ้นข้อความอะไรอ่ะ
ไงกูนอนเท่ากับเราจะเกิดที่นี่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้ามันไม่มีตัวมันติดเตียงอะนะ
โอเค ไปลองเดินในหมู่บ้านดูก่อน
คราฟดาบไว้ก่อน
โอ้ย creeper
ได้กูคราฟดาบ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะตายเพื่อนเดี๋ยวกูไปสำรวจให้มึงไม่ต้องกลัวเว้ย
ระวัง ถือไฟฉายสำรวจไปด้วย
กูว่าไม่น่ามีตัวอะไรหรอกเว้ยมันก็มีแค่ NPC กับไอ้ที่มาทุบเตียงเราเพราะว่าเรานอนอะลองวิ่งสำรวจดูก่อนอาหารใกล้หมดบอกนะเดินกลับไปบ้าน
อุ้ยเพื่อน อุ้ยเพื่อนพระจันทร์สองอันกำลังซ้อนกันเหรอ
เออพระจันทร์สองอันกำลังซ้อนกัน
สร้างบ้านแบบนี้ปะแบบที่มันเป็นชั้นสูงๆขึ้นไปแล้วก็
เฮ้ยอะไรอะ
ตัดบันไดอุ้ยอุ้ยไม่รู้อุ้ยรู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูเข้าบ้านก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมไอ้นี่เตรียมเคลียร์พื้นที่นะกูว่าตอนเช้าเราต้องเดินออกสำรวจแถวนี้นะแล้วก็หาถ่านหาเหล็กทำชุดเกราะในคืนแรกนี้นะครับเป็นอะไรที่โคตรจะโหดเหี้ยมเลยแต่ผมบอกไว้ก่อนในอีก6คืนที่เหลือเนี่ยเป็นอะไรที่ยากกว่าคืนแรกเยอะครับเฮ้ยเช้าแล้ว
เราสร้างบ้านสูงๆปะเพื่อนเราสร้างบ้านสูงๆไหม
เป็นความคิดที่ดีเพื่อนสร้างบ้านสูงๆ
แบบ แบบต่อขึ้นไปแล้วก็ตัดบันได
เค้กมากกว่าคุณเอาไอ้เหี้ยมันบอกว่าเค้กมีค่ามากกว่ากูอะทุบทิ้งแม่งเลย
อ๋อเฮ้ย
เค้กอะไรมีค่ามากกว่ากูวะ
ปฏิบัติการตอนเช้านะครับตัดไม้ก่อน
ไม่ใช่ตัดไม้เพื่อนลงเหมืองหาถ่านเดี๋ยวกูตัดไม้ให้เองแล้วเดี๋ยวกูหาพวกอาหารเสบียงไว้เยอะๆให้ในเช้าวันที่2ผมได้วางแผนกันว่าผมจะเป็นคนไปตัดไม้และหาอาหารส่วนไอเพียวมีหน้าที่ไปลงเหมืองหาหินหาแร่นะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปเริ่มทำอะไรกันเนี่ยผมจะไปดูซากกระดูกที่ผมได้เจอเมื่อเย็นวานนี้เดี๋ยวกูเดินไปดูไอ้ตรงกระดูกเมื่อวันก่อนกันเมื่อวานเนี่ย
ไปดูกันเลยวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแกะเอ้า อะไรอะ What's going on เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ๆแกะก็กลายเป็นแกะน่ากลัวแล้วก็กลายเป็นแกะน้อยน่ารักไอ้เหี้ยมันกลายร่างแล้วมันก็มองหน้ากูแกะเด็กตีเด็กแกะเด็กแม่งเลยเฮ้ยตีไม่ได้ด้วยแกะเด็กเฮ้ยมึงเดินตามกูทำไมวะไอ้แกะเด็กกูว่าไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยมันเดินตามกูเพื่อนแกะเด็กเดินตามกู
อะไรวะ ยังไม่เจอแกะหลอกเลย ลงมา
เฮ้ยมึงจะลองอะไรวะไอ้แกะเด็กตกใจหมดกูไปตีแม่มันตายมั้ง
แทนเหรอ
เออมันน่าจะแค้นกูแหละ
วิเพื่อนมันจะครึ่งวันแล้วไวยังวะ
มึงลงเหมืองไปเลยเดี๋ยวกูอยู่บนบก
ไม่เอาอ่ะกูกลัว
กูอะไรวะเพื่อนกูเจอกระดูกไอ้นั่นอะไอ้ที่กูบอกอะ
ดูกันแล้ววะ
ไม่ใช่มึงขึ้นมาบนหมู่บ้านเลยมาตรงหมู่บ้านเดี๋ยวกูพามาดูกูอยู่ตรงโกเลมอะมึงเดินมาตรงโกเลมนะเฮ้ยแกะลอกไอ้เหี้ยโดนแกะลอกช่วยกูด้วยกูไม่มีอาวุธไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ดู เอา ไม่โดน มันตีได้ด้วยเหรอ
ตีได้ดิผีแกะมึงเห็นกูปะเนี่ยมึงขึ้นมาบนหมู่บ้านกูอยู่ตรงหมู่บ้านอ้าอ้าอ้า
ลองไปเนี่ย กำลังไป เฮ้ย
มึงร้องแข่งกับกูอะ เพื่อนมาช่วยกูหน่อยดิ
เฮ้ยนี่ไงแกะปากยาวๆ
นี่นะ
อุ้ยหูกูเกือบแตก
เฮ้ยได้นี่มาขนแกะ
ไหนอะ
นี่ไง ขนแกะขนแกะผียังไม่ทันถึงตอนกลางคืนเลยครับตอนนี้ผมก็เจอขนาดนี้แล้วไม่อยากจะคิดเลยว่าคืนที่2นี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นและตอนนี้นะครับผมก็ได้พาไอเพียวไปดูโครงกระดูกที่ผมเจอนะน่าจะใช่มั้งใช้นี่ทุบดีกว่า
หรือว่า มันไม่ยอม เราเข้าหมู่บ้าน ทุบได้ไหม เอ ทุบไม่ได้ด้วยสะสม
Skeleton Head
ใจเลย
พวกผมทั้งสองคนก็ได้ทุบหัวกะโหลกนี่ออกมาโดยไม่รู้เลยว่าการกระทำในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้มีหายนะเกิดขึ้นโดยหลังจากนั้นไม่นานพวกผมก็ได้วางแผนกันว่าเราสองคนจะไปลงเหมืองพร้อมกันเพราะว่าไอ้เพียวมันกลัวผีนั่นเองครับลงไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
ทำไหนล่ะ เฮ้ยนี่ไงเหล็กเต็มเลย
ปึ๊บ
ตูม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
น่าจะทำให้เราตกใจเล่น
โอ้ย
Unseen Dead
หาที่อยู่ดีกว่าไหม
กูว่าไอตัวเมื่อกี้เนี้ยเป็น Unseen Dead เว้ยเพราะว่ากูเห็นลูกตามันเป็นเหมือนกันเลย
อุ้ย skeleton เพื่อนกูจะแตกช่วยหน่อยดิ
โอ้มึงจะแตกว่าไอตัวพวกนี้เนี่ยนะ
ไม่ใช่หรอก
มาตรงนี้มาตรงนี้เดินตามกันไปเรื่อยๆเว้ย
หรือว่าแบบมันห้ามเราอยู่ในความมืดปะ
น่าจะใช่มั้งมึงขุดนะมึงเป็นนักขุดไปเลยเฮ้ยกูเจอ
เปอร์
ซอมบี้ NPC
ไหวปะ
มึงได้เด็กมาเท่าไหร่อ่ะ
13
เออครับโล่ใส่เย้ยคิดไม่ถูกลืมชื่อ
เพื่อนมันมาเร็วมันมืดเร็วโห
มันมืดเร็วจังวะกูว่าอยู่ในนี้แหละมีท็อตมีอะไรถ้ามันมามันก็ทำอะไรเราไม่ได้อ่ะ
ไม่เพียง ขออนุญาตปิดฝั่งนี้นะครับ
มึงปิดฝั่งนั้นไว้เดี๋ยวเราจะสำรวจข้างล่างนี้ดีกว่า
ขออย่างเดียวอย่าเอาตัวที่วิ่งทะลุบล็อกได้
เสียงอะไรอ่ะโอ้ยจอกู
เพื่อนไม่รู้อ่ะ
งามไส้จริงๆเลย
ปิดจอสั่นจังวะ เพื่อนเพื่อนมันมาอะไรก็ไม่รู
เฮ้ยมัน มึง้ดูกันไว้ก่อน ไอ้เหี้ยมันทะลุไอ้สัตว์เอ้ย
เพื่อน กูแตก
มันเป็นปีศาจถ้ำไอ้เหี้ย
โอ้โห ลงถ้ำก็ไม่ได้
ตัวที่เราเพิ่งเจอไปชื่อว่า The Cavern Dweller นะครับผมเป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ในถ้ำนั่นเองโคตรน่ากลัวและนี่ก็เป็นการเริ่มคืนที่2กันไปอย่างทุลักทุเลนะครับเพราะว่าเราไม่มีของและคืนที่ 2 ผมก็ได้แต่
จากสีแดงฝั่งนู้นน่ะ โดนแมงมุมต
และ
ี
แล้วก็ได้มีเสียงกูหายเฮียปรับ
ได้ยินแล้วเมื่อกี้อุ้ยอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
อะไรไม่รู้มาปุ๊บเอาเลยเหรออุ้ยเพื่อนได้ยินเสียงหัวใจตุกๆด้วย
เสียงหัวใจเสียงหัวใจเอ้ยมึงหลบดิเดี๋ยวกูจะวางกั้นประตู
อยากดูอ่ะ
ทุบข้างบนดูก็ได้มันไม่น่าโผล่ขึ้นมาได้แบบบล็อกเดียวหรอก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย The Goat Man
อะไรอ่ะ ไอ้วัวเหรอ
กวาง
กูขุดลงเลยขุดดิขุดดิขุดดิ
Goat
ปิดปิดปิดมันมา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 มึงเห็นหน้าเลยเนี่ย
อ๋อมันอยู่ฝั่งนี้เฮ้ยไปเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนกับมันเอง
อุ้ยอุ้ยมันโดนอะไรยิงอ่ะเอ้ยมันโดน skeleton ยิง
มันโดน skeleton ยิง มันอยากเป็นเพื่อนกับเรา
น้อง ไม่น่าใช่แล้วเพื่อนน่า
เฮ้ย creeper ระเบิด อ่ะเฮ้ยกูเฮ้ยมึงอย่าพึ่ง Wandering Trader
เล เจอร์ตีมึงเหรอ
เออกูโดน Wandering Trader ตีตายเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นบ้านไปแล้วมันขึ้นบ้านไปแล้วกวางขึ้นบ้านไปแล้วเพื่อน
เฮ้ย คุณบ้านอะไรวะ
เฮ้ยเช้าแล้ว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 
อยู่บนหลังคาเหรอ เอากูออกไปจากวังวนเฮียนี้ดี
คืนที่2นี่เป็นอะไรที่โคตรจะทรหดเลยทั้งโดนปีศาจแพะฆ่าแถมยังโดน Wandering Trader จัดการอีกโอ้โหชีวิตคืนต่อไปนี่ผมจะใช้กันยังไงเนี่ยเช้าวันที่3นะครับผมก็ได้ออกไปตัดไม้หาของกันอีกเช่นเคยแล้วเราก็ได้ไปเจอโครงกระดูกตัวหนึ่งครับไม่รู้ว่าเป็นร่างของใครเราก็ขุดเก็บมาด้วยแล้วเราก็ไปขุดหาของกันเหมือนเดิมแล้วก็มีหลอดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาที่หน้าจอของผมผมเลยต่อบล็อกขึ้นไปดูสรุปว่ามันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว The Watch Tower สรุปก็คือไอตัวนี้เนี่ยจะไม่ทำร้ายเรานะครับหากว่าหลอดข้างล่างเนี่ยมันไม่เต็มนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปสนใจอะไรมาเลยกลับไปหาของของเรากันต่อดีกว่าครับพอตกเย็นเนี่ยพวกผมก็คิดกันได้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีฐานที่มั่นครับเพื่อใช้ในการหลบพวกผีปีศาจอะไรพวกนี้ผมก็เลือกที่จะต่อบล็อกขึ้นมาสูงๆแล้วก็วางเตียงนอนข้างบนนี้เลยครับหลังจากเราทำบ้านอะไรเสร็จไม่นานครับอยู่ๆหน้าจอผมก็สั่นแล้วมีหมอกขึ้นมาเต็มเลย
ข้างคลองอ่ะ
กูเห็น
อุ้ยฟ้าผ่า อุ้ยเพื่อนในตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เชี่ย The Man from the Fog เราซ่อนกันอยู่เรารอดเรารอดเรารอดเดี๋ยวกูดูว่ามันมาไง
หายสักทีมา
โอ้ย โอ้ยขึ้นไม่ได้วาย The Man from the Fog มึงก็ได้แค่นี้แหละ
ไหน
โอ้ยมึงก็ได้แค่นี้แหละ
โอ้ย
ว้า ไปแล้วมันไปแล้ว
ฟ้าผ่ารอบสองสวย
ว้า
อุ้ยเพื่อนไฟไหม้เลยบ้านไอ้บ้านที่มันเกิดตอนแรกอะแม่ง
ใต้บ้านเราก็ไหม้แต่เอ้ยมันไหม้ถ่านบ้านเราเพื่อนมันไหม้ถ่านบ้านเรามึงเตรียมดับไฟมึงเตรียมดับไฟไม่
จะรอดไปด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันไหม้มันไหม้ ไอ้เหี้ยบ้านไหม้
โอ้ยกูจะยากูไม่อยากแตก ตัวเฮียอะไรมาอีกเนี่ย เพื่อนอุ้ย save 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 ก่อน save ก่อนกูจะตายเลือดกูเหลือครึ่งหัวใจกำลังจะวางเนี่ยเออ
ในคืนนี้เนี่ยก็เป็นคืนที่โคตรจะทรหดอีกคืนหนึ่งแต่หลังจากที่เรารอดจากการโจมตีของ The Man from the Fog ไปได้เราก็เลือกที่จะนอนและข้ามไปวันที่
นั่น
4 เลยนั่นเอง
ไอตัวนั้นเกิดเหรอ
ว้า
ไงช้าแล้ว
เข้าสู่ช่วงเช้าวันที่ 4 พวกผมก็ได้ออกไปหาของเพื่อมาตกแต่งบ้านเพิ่มเติมนะครับเราก็ได้ของมาเยอะพอสมควรเลยวันนี้นี่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับในช่วงเช้าและเราก็ขึ้นมาเปลี่ยนพื้นบ้านของเราให้กลายเป็นหินกันนะครับเนื่องจากเมื่อคืนนี้โดนฟ้าผ่าไปทำให้บ้านเราไฟไหม้นั่นเองพอตกแต่งบ้านไปไม่นานก็ถึงช่วงตอนกลางคืนนะครับบ้านเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ในคืนนี้พวกผมเลือกที่จะนอนเพื่อข้ามไปวันที่ 5 กันนั่นเอง ปลอดภัย เห็นหลังคาบ้านปะ นี่แหละครับคือวิธีลงบ้านของพวกผมพอลงมาผมก็มาลบกับ skeleton แล้วก็ creeper เลยนั่นเอง
ไง
มี mineshaft เพื่อนถ้ำนี้มี mineshaft เดินมาไม่นานนะครับผมก็เจอ mineshaft ผมเลยตัดสินใจที่จะลงไปหาของกับไอเพียวนั่นเองจากที่ได้ลงไปสำรวจ mineshaft เนี่ยเราก็ได้แร่เหล็กกับของมาเยอะพอสมควรนะครับเราจะเอามาใช้เอาชีวิตรอดกันต่อจากนั้นผมก็ทำการขึ้นมาบนบกเพื่อทำการเผาเหล็กแล้วก็
ไม่ได้เลยถ้าไม่จะหลอก
craft ของมานะครับผม
ไปเดี๋ยวกูได้ถังละ
จากนั้นเราก็ไปเดินสำรวจแถวๆรอบบ้านนิดหน่อยนะครับแล้วค่อยมาสร้างบ้านกันต่อนั่นเอง
บ้านเราที่สร้างโคตรสวย อุ้ยมาเร็วอุ้ยไม่หมอกขึ้นด้านบนวะ
นี่แหละ
ใช่เหรอปกติขึ้นไปข้างบน
ปกติขึ้น ไปมึงวางไอ้นี่เลย วางของวางอะไรเลย วางหินให้กูหน่อยแต่อยู่ๆหมอกข้างล่างของเราก็กลายเป็นรูปวงกลมเหมือนน้ำวนครับเหมือนว่ามันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คนนะ
พี่หมอก สวยนะ หมอกมันกลมกลมหมอก ตัวอะไรมา
ไอ้เนี่ยตัวโกดตัวกวางหรอก
มาแล้วเพื่อน อย่านะ
เฮ้ยมันปีนขึ้นมาได้
ไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยมันไม่ปีนเว้ยว้า
โอ้มีอันเดียวเองเหรอวะ
โอ้ยหน้าจอ
โอ้หายแล้วครับ
หลังจากไอ้ที่ตัวแพะมันหายไปแล้วเนี่ยเราก็เลือกที่จะนอนเพื่อข้ามไปวันที่6กันนั่นเองซึ่งไอ้ตัวโกสเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าเราอยู่บนบ้านที่มันสูงนั่นเอง easy จากนั้นผมก็เลือกที่จะขุดหินปั๊มของอยู่ข้างบนนะครับผมและอยู่ๆหน้าจอของพวกผมก็ได้เกิดอาการสั่นขึ้นมาเว้ยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและสุดท้ายเราก็เจออะไรบางอย่าง อย่าสร้างบ้านสร้างบ้าน
อุ้ยทำไมจอสั่น มาแล้วเหรอ
เฮ้ยมาตัวนั้นเลย
เอา ไหน
ซีอิงซีอิง
ไหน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 
ด้านล่างด้านล่าง มันไปแล้ว
เอาเฮ้ยกูยังไม่ได้เห็นเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเห็นปะ
อุ้ยนี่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 เจอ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 เห็นเห็นเห็น ทำอะไรครับเนี่ยน้องอุ้ยหายตัวอย่าวาร์ปนะอย่าวาร์ปขึ้นมานะขอร้อง
เว้ยฟาจาบา เฮ้ย มันอยู่แค่ตรงนั้นมองหน้ามองหน้า
ยังไงเอาสิ
มันไม่ชอบให้มองหน้า
มาดี แต่ดีนะมันได้เป็นแบบ Enderman ด้วย
จริงจริงจริง
เอ
เอ้ยบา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  มันน่าจะมีแค่นี้แหละมั้งความสามารถมัน
มัน หลอกแค่นี้เหรอ
ทำให้ตกใจจริงมันตีแรงไหมวะกูอยากรู้ว่ะไป
ไปไหม
เฮ้ยเฮียมืดมืดมืดเอ้ยเอ้ยเอาไอ้เฮียกูแตกแล้วก็มาถึงคืนสุดท้ายแล้วครับคืนวันที่6 นั่นเองในคืนวันที่ 6 ผมพูดตรงๆเลยนะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเลยเว้ย
อุ้ย อุ้ย ติดโต เออไม่เราก็ไม่ได้เอาไฟแสงขึ้นมาด้วย นั่นแหละตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้านเห็นปะตาขาวๆ
เฮ้ยไอ้เฮีย
อุ้ยเหี้ยมันวาร์ป
เจอเมื่อกี้ไปทีนี้หัวใจจะวายเลยครับคนดูแต่ในคืนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยเว้ยเหมือนว่าแบบเราเจอทุกอย่างมาแล้วจนมันชินไปแล้วครับคนดูซึ่งคืนสุดท้ายนี่เราก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายครับ
หมอกอยู่นั่นน่ะนะ